สวัสดีค่ะครัวกะโหลกออนทัวร์ by ข้าวโอ๊ตนะ แต่ข้าวโอ๊ตไม่อยู่เป็นตากล้อง
วันนี้มาเสนออะไรครับ
วันนี้มาเสนอส้มตำ ริมน้ำ
ริมน้ำหมูกระทะ บายครับ
พอแล้วตามมาเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ ครัวจำเป็นนะคะ ที่หมูกระทะริมน้ำ เรามาดูอุปกรณ์แรกกันเลยคือน้ำปลา น้ำมะนาว กุ้งแห้ง แล้วก็ถั่วลิสง แล้วก็มะขาม แล้วก็ปลาร้า
มะขามแฉะครับ
ปลาร้าต้องมี
พอแล้วครับตำเถอะ
เดี๋ยวดิ มะเขือเทศ แล้วก็ซูมลง
อย่าใช้
กระเทียม นี่ค่ะพริก แล้วก็ นี่ขาดไม่ได้เลยคือครกค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะใส่พริกลงไปก่อน สักประมาณ 6-7 เม็ดแล้วแต่ความชอบความถนัดของเราเองนะคะ นี่ค่ะ
ตำเถอะ
ตำค่ะ แล้วก็ต่อไปก็ใส่กระเทียมนะคะ ไป เราก็ขูดให้เข้ากัน ไม่ถามเลยเหรอ
ตำนานครับตำนานมากตำนานป่ะครับ
มันมีน้ำอยู่ก็ไม่นานค่ะแล้วแต่ความชำนาญ เนื่องจากวันนี้คุณเข้าโอ๊ตติดภารกิจก็เลยให้ ข้าพเจ้ามาทำการแทนนะคะ
เนื่องจากเขาเป็นตากล้องครับ ก็เลย
แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป
ส่งตันตัน มาเป็นครัวกะโหลกออนทัวร์
เป็นพิธีกรภาคสนาม ไป แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ช้อนหนึ่ง
ยังไม่เลิกกันอีกใช่ไหมเนี่ย ครัวกะโหลกออนทัวร์ วิธีการแกะปูครับยังไงครับผม
ใส่แม่งลงไปเลยค่ะ
ฮะ
ใส่เบาๆมันไม่สะใจมันต้องใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ อาจจะเก้ๆกังๆหน่อย เราก็ต้องหั่นไป ใส่สัก2 ลูก รู้เรื่อง หลังจากนั้นเราก็ เอาส่วนผสมกันที่ได้มา อ้อขาดไม่ได้คือ น้ำตาลปี๊บ
อะไรอยู่ในหีบ
สัตหีบ
พอเถอะ ทำไมต้องใช้นิ้วอะครับ
มันไม่ลงค่ะมันเหนียว แล้วก็โขลกกันต่อ สุดท้ายแล้ว
ก็
ก็เป็นการใส่
ตำครับผม มะละกอนี่พันธุ์อะไรครับ
แขกดำค่ะ
ฮะ
แขกดำ
ทำไมต้องแขกดำครับ
กินแล้ว สมรรถภาพทางเพศเสื่อม
เกี่ยวอะครับ
เกี่ยว ไม่เคย
ไม่น่าเชื่อถืออะไรนะคุณเนี่ย
รับรอง
ก็ย้ำอีกทีครับสำหรับเทปนี้ ผมก็เอาเป็นตากล้องจำเป็นครับเนื่องจาก การตำส้มตำของผมก็
ตำส้มตำไม่เป็น
ทำเพื่อนอาจจะท้องเสียได้ก็เลยจะให้คุณตันตันมาเป็นคนตำให้วันนี้ นี่ก็ถือว่าโชคดีครับได้สถานที่คือครัวริมน้ำ ริมน้ำหมูกระทะตรงวัดสุทธิวราราม อันนี้ก็เป็นที่การตักแล้ว
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการตักแล้วนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ได้แล้วแค่
ครับผมนี่คือส้มตำ ครับผมเราจะไปให้เพื่อนดูเสิร์ฟกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ถูไปแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาโฟมมาก่อน
ก็ เราจะพาไปโดยผมนะครับ
พาไปก่อนไหม
ผู้ร่วมชิมทุกท่านครับ แนน มิวครับ น้องบอมครับระเบิดหูเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ พ่อไม่เข้าบ้านบ่อยๆครับไอซ์ครับ นี่ก็จะเป็นการชิม
อะไรนะอะไรนะ
ครับผม บอกรสชาติหน่อยครับ ยิ้มนี่อร่อยยิ้มนี่อร่อย
สุดยอดนี่คือแดกไม่ได้
สุดยอดนี่คืออร่อย ก็
อร่อยค่ะรสชาติกลมกล่อมมากคือแบบเปรี้ยวเค็มแบบหวานนิด
อย่าอวยหัวตัวเองครับอย่าอวยหัวตัวเอง กรุณาพูดตามความจริงครับ
ก็โอเคค่ะรสชาติแบบใช้ได้ในระดับโอเคค่ะ
ครับผมก็
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมากเลย ก็ให้คุณหมิวว่าปิดรายการหน่อยครับผม ก็ความอร่อย อะไรนะครับ ขออีกที อะไรนะครับ
เป็นเฟ่
เป็ดเป้นี่อร่อย
อร่อยเฮีย
<laughs> ก็วิวครับ
ต้องขอปิดครัวกะโหลกเพียงเท่านี้นะคะ
เป็นรายการนะครับ
ด้วยปูที่น้องตันโคตรยอ
ครับผมบ๊ายบาย
อยากกินไหน